สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับเจ้าชะมดน้อย อี พี ที่สาม เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำดาบแช้ง กัน ไปล่าดาบแช้งสิ ไม่ใช่ไปทำ อ้าว โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการผล เอ่อ สุ่มผลกันก่อนเหมือนเดิม เริ่ม เฮ้ย ยังเอา บ้า โอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ตกใจ ดีใจจนทำอะไรไม่ถูก โอ้ เปิดคลิปนี้ ตึงจัด โอ้โห ได้ผลเสือมาเฉย อย่างสุด คลิปนี้สุด เปิดคลิปมาก็ผลเสือเลย ไม่ทำอะไรแล้ว วันนี้ โอ้ ตื่นเต้นยังไม่หายเลย อยู่ดีๆก็โผล่มาแบบงงๆ ไม่เคยได้มาก่อนเลย เคยได้ผลดีสุดก็คือผลบิ๊กมัม แล้วก็อยู่ดีๆวันนี้มาได้ผลเสืออะไรแบบโอ้โห มาทำ quest ดาบแชงดีกว่า มา เดี๋ยวมาทำ quest ดาบแชง ก็ quest แรกเลยของดาบแชงก็คือ เขาให้มาเหยียบจุดนี้ ทั้งหมดห้าจุด ผมก็เหยียบไปแล้วทั้งหมดห้าจุด ก็คือจุดนี้จุดที่หนึ่ง อ่ะ จุดนี้จุดที่สอง แล้วก็จุดนี้จุดที่สาม จุดที่สี่ก็จะอยู่ฝั่งนู้น จุดนี้จุดที่สี่ แล้วก็จุดนี้จุดที่ห้า พอเหยียบครบทั้งหมดห้าจุดแล้วเราก็จะไปที่ พอได้ทอร์ชไฟแล้วเราก็จะต้องมุ่งหน้าไปที่ เกาะทะเลทราย นี่ครับ เมื่อมาถึงเกาะทะเลทรายนะ เราก็วิ่งตรงขึ้นไปนี่เลย บ้านหลังนี้ เข้ามาในนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็เอาทอร์ชไฟเนี่ยเผาประตูตรงนี้ อ่าพอเผาประตูเสร็จก็เข้ามาหยิบจอกน้ำ พอได้จอกน้ำมาก็ ขึ้นเรือ กลับไปที่เกาะน้ำแข็ง โอเค แล้วพอเมื่อมาถึงเกาะน้ำแข็ง เราก็กระโดดขึ้นตรงนี้ ติด ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เข้าถ้ำ ที่มีแรลลี่อยู่ ที่เรามาซื้อ อ่า ฮาคิ แล้วก็เอาแก้วน้ำมาลองน้ำตรงนี้ นะฮะ พอได้ พอได้น้ำในแก้วแล้ว เราก็ขึ้นไปข้างบน เอาน้ำมาให้ตะลุงที่อยู่ในบ้านหลัง หลังนี้ คุยกับตะลุงคนนี้ เสร็จแล้ว ก็ไปหาลูกชายตะลุงที่เกาะบาร์กี้ ไปมุ่งหน้าไปเกาะบาร์กี้ต่อ พอมาถึงเกาะบาร์กี้เราก็ซ้ายเลย วิ่งเลาะซ้ายไป นี่ลูกชายตะลุงจะอยู่ตรงนี้ เราก็คุยกับเขา แล้วเขาก็จะให้เราไป ฆ่า คนที่ขโมยเงิน แล้วก็กลับมาขึ้นเรือ แล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่เกาะเล็กๆ เนี่ย เกาะเล็กๆข้างหน้าเนี่ย แล้วก็จัดการไอ้คนนี้ที่อยู่ข้างในนี้ เอ้า เข้าไม่ได้ เรียบร้อย พอเราฆ่าเขาได้ เราก็กลับไปหาลูกชายตะลุง ที่เกาะบาร์กี้อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อย ลูกชายตะลุงก็จะให้ไม้กางเขนอันนี้มา แล้วเราก็เอาไม้กางเขนอันเนี้ย ไปเปิดห้องแชง เพื่อสู้กับแชงแล้วได้ดาบมา แล้วเราก็กลับไปที่เกาะลิง เนี่ยห้องแชงมันก็จะมีรอยไม้กางเขนโผล่ขึ้นมา แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ปั๊บ เรียบร้อย เข้ามาไม่มีใครห้องว่างเปล่า แชงน่าจะตายไปแล้ว เราก็ต้องรอแชงเกิด แล้วเราค่อยมาตีเอาดาบมัน แค่นี้แหละครับ quest แชงก็เสร็จแค่นี้เลย ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะรอให้แชงเกิด เดี๋ยวพอแชงเกิดแล้ว เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แชงเกิดเลยแล้วกัน อ่า อ่า โอเค แชงเกิดละ แล้วก็ลุยเลย หวด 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 หวดแชง หวดแชง เรียบร้อย เราตาย โอ้ย โอ้ย แรงจัง รอบที่สองผ่านไป โอ้แล้วเลือดมันรีใหม่ด้วยเหรอเนี่ย ลากออกมาสู้ข้างนอก เอ้า ตัวแตกอีกแล้วรอบที่สาม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
เรียบร้อย แล้วเราก็ได้ ดาบเซเบอร์ของแชงมา แล้วเราก็เสร็จ quest แชงเรียบร้อย เราได้ดาบมา แต่ เรากลับมาใช้ดาบโยรุเหมือนเดิม ดีกว่า ไปเก็บเวลต่อให้ถึงสามร้อยดีกว่า ไปเกาะคุก อิมเพลดาว ว้ามาถึงละคุก ไป เราก็เริ่มฟาร์มกันดีกว่า quest ที่สอง สองร้อยสิบ quest แรกก่อนดังนั้น โอ้ ซอเกิด ไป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 กลับไปตีซอก่อน กลับไปเกาะกลาง มีคนฆ่าแล้วแน่เลย โอ้ทัน ทัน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 โอ้ดับอีกแล้ว ไปดีกว่า เก็บเวล ว่าแล้วไอ้นี่มันต้องเก่ง เลเวลมันเยอะแล้วนี่เองเออ โอ้ได้ทั้งหมวกได้ทั้งโอ้ดาบอาลอง อย่างเจ๋งวันนี้ ไปกลับไปเก็บเวลต่อ เรียบร้อยเลเวลสองร้อยสิบ รับ quest ใหม่ไปตัวที่สองได้ โอเค เรียบร้อยได้ quest ใหม่ quest ใหม่นี้ต้องไปฆ่าตัวอะไร วาเดน ได้ quest ใหม่เชฟวาเดน แต่มันยังไม่เกิดอะไร เปลี่ยนเซิร์ฟฟาร์มเอาดีกว่าจะได้ไวๆ
A few moments later.
เรียบร้อย หมดเกาะ อืมเหมือนจะไปเกาะใหม่ได้แล้วนะ โอเค ไปเกาะใหม่ได้ เกาะอะไรอ่ะ น่าจะโคลอสเซียม ตรงนี้ไม่มีเรือ กระวับกลับ ไป มุ่งหน้าสู่โคลอสเซียม ตัวแรกอยู่ฝั่งนี้นะ ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกับเรือลำนี้วะเนี่ย เอาไปอีกแล้ว ไม่เข็ดใช่ไหม
ให้หนีไปไม่ได้เหมือนกัน รุ่ม
เรือคืนมา เออ จมน้ำอยู่ไหนแล้วไม่รู้ เอามันกลับมานี่แล้ว แล้วมันไม่ตาย โอเค ได้ไปเกาะใหม่แล้ว เกาะต่อไปคือเกาะ โอ้ เกาะอาคาอินุ เกาะลาวาเนี่ยมา ไป มุ่งหน้าไป ถึงเกาะลาวาแล้ว โอเคครับ ก็ใน part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเลย เพราะว่าเลเวลเราสามร้อยละ แล้วเดี๋ยวใน part ใน part นี้เนี่ย โอ้โห ยังตื่นเต้นไม่หายเลยที่ได้ผลเสือมา โอ้โห กับการสุ่ม ครั้งแรกของวัน ได้ผลเสือมาเลย เอาเรื่องจัด แล้วก็ได้ดาบเซเบอร์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ย ผมจะไปทำอะไรอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ว่าใน part หน้าเนี่ย ผมจะมีทำ quest อะไรหรือว่าได้อะไรมาอีก โอเค แล้วก็ผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยคนเนี่ย ผมจะได้ทำการสุ่มแจกไก่ตันหนึ่ง ไอ ดี โอเค ใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ